ลองขอสั้นๆดูนะครับครึ่งรอบ อันนี้ลองวิธีการ set it jig ดูมั่งนะครับ เป็นการใช้เหยื่อ slow นะครับในโหมดของการของกึ่ง speed นะครับบางคนก็จะเรียกจังหวะนี้เป็นจังหวะ half นะฮะ half ก็คือครึ่งแบ่งครึ่งรอบอะไรประมาณนี้นะครับลองดูนะครับจะกินไหม ครึ่งรอบครึ่ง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 นะครับ พอเหยื่อมาให้ได้สัก10 เมตรนะครับแล้วปล่อยลงไปใหม่ ยังครับ ยังครับ เดี๋ยวรอหาเหยื่ออีกนิดนึงก่อน จะขอเกาะท้ายเรามั้งเกาะท้ายเราได้ปะ เกาะหมอเกาอะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงฮะจังหวะ half เห็นไหมฮะ กินจริงๆด้วยนี่นะฮะกินทุกจังหวะเลยแล้วกัน โอ้โหหลุด ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดนี่นึกว่าหลุด ย้อน ตัวอันนี้น่าจะติดปาก หรือไม่ก็ติดแถวหัวเพราะว่า มันไม่ต้านน้ำเท่าไหร่ นั่นไงจริงๆด้วยเห็นไหมผมเดาไว้ไม่ผิดเลย เห็นไหมครับ นี่นะครับโอ้โหบัคซีรีส์2นะครับกับคันโซไลท์แล้วก็ปลาดาบนะฮะ สวยงาม